เอาเขาไปนอนกับว่านอน
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พบพ้อกับช่องสาวพรเขมราฐนะทุกคน
จังได้ได้เงินละติ
ฮะ
ได้เงินละติ
มันได้อยู่ตอนมันถึงหอด100เหรียญไง
ลอยเรียน
100เหรียญก็เงินเขาเลย วันนี้พาทุกคนมากินข้าวแลงเนาะทุกคนนะ พอดีร้านมาตำน้องมาตำไอเดี๋ยวให้กิน ตำแตงกุ้งสดเนาะทุกคนนี่เมนู
มะเขือเทศมีบ่
เน่าเอาถิ่มเคลียร์ตู้วางอันนั้น
เออบ่เป็นหยัง
มันเน่า
ใส่อีกบัดนี้ใส่อีกมัน
มันได้ใส่นี่มันก็แสบแล้วแหละ
เห็นกับพ่อเนาะ
เออ
นี่น้ำปลาไอ้ แซ่บอยู่บ่ข้าวฮ้อนๆกินคู่กัน
แซ่บเจ้
บ่มี ใส่หลายๆกับนัวหลาย
ตำแตงเบิ่งกะละมังตำแตงกะหรูเนาะทุกคน แล้วก็บ่ต้องถามว่ากินจักคนพุ่นนะ ตำแตง
ใส่หลายกับนัวหลาย โอ้มีดนี่คมแฮง
กินข้าวแลงนำกันนะทุกคน มันสิเก็บอยู่บ่กล้าให้เด็กน้อยมันใส่
คมอีหลี
บ่มันแหลม มันซื้อแบบธรรมดามาให้
แหลมบ่ แหลมบ่พอคมพร้อม
เอาเบิ่งนั่งขี้ดื้อทุกคน
จุดจบสายแข็ง
จุดจบพุ่นนะ
นอนก็นอนกวางเหือนพอ
พูน จุดจบ จุดจบของสายแข็ง ถ้าฝนบ่ตกก็คือสิบ่ได้เข้ามานอน นอนก็นอนคักเบิ่งตีน นอนก็นอนขวางเหือง ขวางเหือน บาสิหลับ เงือดหลาย
ไอ้ล่างแล้วก็ฟิตไว้ถ้าเป็นจักหน่อยต้มมาม่าก็ให้มันพอมันต้มใส่หัวกุ้ง
อีหยัง อีหยัง อ๋อเออ
ว่าจักหน่อยมันอยากกินต้มมาม่า
เอาคือบ่แกะน่ะออกเลยไม่ไก่กาหน้าน้ำใส่จานเลย
ยันไอ้นั้นมันมาตะ
อ๋อโซดาบนโบซาแล้วมันลบมันสลบแล้ว
โตเอามอนว่างเอามอนว่างแล้วก็ลากไว้พุ่น
เอาหมอนให้น้องนะ มันสิบ่ตื่นมาละ
ฮะ
แต่นอนใหม่ๆบ่ตื่นดอก
ไปเอามอนว่างหมองไม้อะแล้วก็ลากไปนอนพุ่นแล้วตอนนี้หันพัดลมไปใส่เพิ่น
น่าจะ
โอ้ยนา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 อย่าทำน้องแรงลูกให้พี่ไม้ทำ คุณเอาไปใส่พัดลมคุณยันยุ่งอันนี้มัน
เลิศ
อันใหม่ที่กล่องเอียง อ๋อข้าวใส่นี้เลยบ่
มาเด้อ โขกบ่พอ
เออหกหน่อยกว่า ลืมทายวิธีปรุงเนาะทุกคน
มาเด้อ
ถ้าแต่เว้า หลักตกกับเขามา อ่ะนุ่ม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 ใส่ปาก
อ่ะ
นี่ทีเด็ดทีเด็ดกุ้งสดตำแตงกุ้งสดนะจ๊ะทุกคนมึงมีดมีดมีดมันสิกระเด็นใส่ละ
คนเอาในโขกก่อน
คกมันหน่อยนะทุกคน กินตำใส่โคกโลกบ่จำ
อุ้ยหอยหอยหอย เบิดแล้วเบิดยุคนั้นนะ
ใส่กะละมังเลย
เขาอาจจะทำหมูกระทะก็ได้
เขาไม่ทำเหรอ
เขาเอาเนื้อวัวมาเหมือนอยากกินหมูกระทะ
เนาะ เติมสัว
โคกมันหน่อยสงสัยต้องขยายโคก
อะไร
ซิม ชิมรสแซ่บคือเก่า
เอาถ้วยหน่อยมาดิ มาเอาถ้วยหน่อย
ด้วยน้ำจิ้มป่ะ
เดียวกันกันเลยเดียวกันกันเลย
อ่ะ
อยากจาง
ให้หลานจาน
มาหรือเปล่า
มีแต่เธอ เพราะว่าคือประเดี๋ยวล่าง
อันนี้แกะอันนี้อ๋อนี่
เออ
ต้องห่วงแล้วมันจะแห้งเนาะ
มีค่ะ มีมันมีมันแพ้อยู่
จะแซ่บแล้วทุกคน แล้วมาเบิ่งอีกทีก็คือตอนกินกันนะทุกคนนะ
มัน แพ้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวเอาถั่วโรยบ่เอาถั่วโรยบ่
เรียบร้อยนะทุกคน เต็มถาด
โรยบ่ เอาเนาะ
คือเก่า
โรยบ่ได้เนาะ
ตบไข่ด้วยถั่วขัว
หนังอร่อย
ตำแตงกุ้งสดถั่วคั่วคั่วคั่ว
เอาขึ้นเอาขึ้นยกขึ้น พร้อมเสิร์ฟ
ไป มัมมัมกันเลยพวกเรา
ไป
กินอะไรลูก
นอน
อ่ะจานน่ะ
กับแกมเฮา พักเอาใส่จานก็ได้ตัวพัก
ไปสิ ไม่ออกมาเนี่ยเขาน่ะ เดี๋ยวหนาเอาส่องให้ เขาหนาจิ้มเนาะ
เดี๋ยวได้ให้
โต๊ะบ่พอว่างนะทุกคนใส่กับผืนเลยทีนี้ กิน เอาแรงน้ำกันหนังไก่ทอดกับไก่ทอดเนาะทุกคน
นี่ตำแตงกุ้งสด
เอาไปนู่นเลยพักนะ เอาไว้
เอาอันนี้ลง
เดี๋ยวขออนุญาตกินกันเนาะทุกคนนะ วันนี้บ่ได้พากินคือเก่าคนหลาย
มันก็น่าจะไรล่ะ ก็อาจจะบองเฉย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่เท่านี้เนาะทุกคน
กิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก่าเด้อทุกคน
อย่าบอง
เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิป
อย่าบองมาจากบ้านบ่
นครซื้อมา
นี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย